เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ่ามาฮอดแล้วเด้อ
ต่อยอดเข้ามาเลย
บุญวัดภู สงสัยมาบ่ทันเขา
ไม่หลอกหาจะยังแบบว่า
เวียนเทียน
ฮะ
เออ
คิว อาร์โค้ดบ่โอ้ยบ่มีไม่ออกเลยไม่ได้บ่มีเงินสดบ่
<laughs>
แน่เห็นบ่ อ่าบ่มี คิว อาร์ code ก็บ่ได้เงินข่อยดอกบ่โพดหลายไม่ออกก็ได้
คนก็ยังหลายอยู่
อ่าไผมีสแกน คิว อาร์ code ออกมาให้ได้เด้อ อ่าจากคุณกองเด้อไม่สแกนแน่ อ่าไม่ออกสุชาติสิบล้าน อาจจะได้พ่อเข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ออกเข้ามาเลย อ่าสแกนสแกนหลายๆเลย อาที่ตามมาด้วยศรัทธา เอามา วันนี้ให้จะสแกนมาโลด วิชามาด้วยศรัทธาของแม่ แม่ทุกข์รองลาหาที่พระกิจแน่นอนสาธุ
ไปตึกไปเถอะ
อาดีดีแม่เด้อผู้นี้เฮ็ดสองเดือนคุณสแกน
โอ้คาราวานเนาะมาแต่ ไทย เมืองปากซอง
ลงเลย เขาก็จะคอยไปคือกัน
อืม กำลัง เอ่อไปดินวัดภูไปเวียนเทียนมื้อสิมาค่ำ วันมาฆบูชา อืม
เด็กเออเด็ก อันนั้นเด็กแบบนั้น
ตรงทางครัวแห่งเหมา
เออ ท่านนี่จะ เอ้าถ่ายจัง กำลังฮอด เมืองปากเซ อีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสิฮอดวัดภู <laughs> มันรถบ่ติดอืม ว่าออกมาค่ำโพด เออฟังในถนนโล่งอยู่ ตอนนี้ก็พอดี เกือบเจ็ดโมงเลยเนาะ ฮอดเมืองปากเซ เมืองปากเซ
ก็เอา บนนะ เอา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 
แคน จำปาแกด หัวปากเซเขาไต่ไฟเลย ไต่ไต่อยู่ อยู่เทิงนั้นเป็นพระพุทธรูปวัดภูสะเหลา เรื่อง อ่ะ ມາຮອດແລ້ວເດີ້ ມາຮອດແລ້ວເດີ້ ວັດພູ ມາຈົນໄດ້ ອ່າ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນວຽນທຽນ ສົງໄສມັນເຂົາວຽນແລ້ວແຫຼະ ເພາະວ່າແປດໂມງ
ไม่ออกก้อนไม่ออกใจตอนหลอดมา
ເອີ
มีแสนกี่ข้อ
ເພິ່ນເພິ່ນວຽນທຽນແລ້ວແລ້ວບໍ່ ແລ້ວແລ້ວບໍ່ ແຕ່ຈັກໂມງເພິ່ນວຽນ ແຕ່ເຈັດໂມງບໍ່ ເອີ ມາບໍ່ທັນ
อาซีปันกีสาธุเด้อปฏิเมีย เออไม่ออกหน้าเด้อบอกเดียวมานำเอาลูกเด้อไม่ออกกันตาเด้อนางกันตาอยู่ทางนี้เด้อ มาได้ยินแล้วก็แจ้งต่อกันไปเด้อ
ມາ ບໍ່ທັນ
เรานางกันตาถ่ายอยู่ทางความใส่ดีเราจะนั่นแล้วอ่าประชาสัมพันธ์เด้อไผหูก็บอกต่อๆกันไปเด้อไผลูกลูกลูกเต่ามาจะมาบอกเราอยู่ทางลูกเด้อ
ສາມ
อาทิตย์ตามมาด้วยศรัทธา บอกตรงนี้เราอยู่บ้านที่นั่นกี่สาธุอยู่ในแง่เด้อเด้อ มามา อาจจะมีที่มาเด้อ ที่ไม่ได้มีก่อน ที่ตามมาด้วยศรัทธา เออ เออ
ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍໂຄມກໍຈັບນຳເຂົານີ້ແຫຼະ ຈັບນຳຝຣັ່ງນີ້ແຫຼະ ເອົ້າ ອ່າ ໄປຊື້ອີກແທ້ລະ ເອີ ຈັ່ງໃດຈະໄປປ່ອຍເຖິງ ມາບໍ່ທັນວຽນແລ້ວລະ ແລ້ວແລ້ວ ໂດດດ່ຽວ ມາຜູ້ດຽວກໍໄດ້ ປ່ອຍຜູ້ດຽວກໍໄດ້ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງມີຄູ່ໄດ້ ອັນຝຣັ່ງກໍຖ່າຍເປັນຖ່າຍໄວ້ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບຂ້າພະເຈົ້າສະໜັດເວີຍ ໄປບັດນີ້ ເອີ ໄປ
ไปสปกจะเดียดจังให้วิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาพังมาบันตุเมลังคันตุสุนัขันตุอามีอายุวนาสุขาภระเด้อความเจ็บไว้ได้ความไข่เลยนี่ อาเราติดตามมาด้วยศรัทธา เป็นต่ำบาทพระเจ้า อ่าศรัทธาของแม่ออก
ປ່ອຍ ແລ້ວບໍ່ ປ່ອຍແລ້ວບໍ່ໂຄມຮະ ຮະ
แม่ออกมีใจ แต่เปรมเนาะเนื่องแสนกีบสาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อบุญคำนำสู้เด้อ
ໂອ້
อ่าเราติดตามมาด้วยศรัทธา ศรัทธาบอกยังเด้
ມັນຊິໄປໄດ້ບໍ່ນໍ
พอคำหวันหาซีพันกีบสาธุ อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อ อ่าประชาสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งเด้อถึงไม่ออกหน้าบอกเดียวเด้อมานำเอาลูกเด้อลูกชื่อว่านางนัดดานางถ่ายอยู่ความไส้เด้อ อ่าเจริญพรมานำเอาลูกที่ต้องพามไส้เด้อใครหูซื้อมาตัวเองลูกเสียก็มาพามไส้ดีนะ
ເອີ
เนาะนางพามไส้กับประสานให้
<laughs> ອ່ະ ໄປແນ່ <laughs> ອ່ เออ
อาจจะได้พ่อเขามาเลยเขามาเลยทำพวกเขาออกไปพวกใหม่เขาเข้ามา อยู่ดีมีแห้งอายุบาทของกู้เด้อ อาเจ็บในก็บ่ให้มันออกเจ็บนอกก็บ่ให้มันหายอยู่ดีมีแห้ง
เออ
สู้สาธุ ที่ตามมาด้วยศรัทธา
เอา <laughs>
ของพ่อ
ใส่บาทร้อยแปด
ออกที่ลาตอนออกมาหาที่เป็นปีนอ อนุโมทนาสาธุเด้ออยู่ดีมีแห้งมีความสู้
เออ
มาเจริญพรเจริญพรมามาเลยมาเลยมามาซอยมาบุญมากุศลเด้อ
ใส่บาทร้อยแปด
เที่ยงผู้ใส่ถวายบาทบูชาธรรมธรรมท่านเทศคือความเบาเนื้อ อันมาจังโคเจ้าหน้าผู้นักราชประสิทธิ์ประสาทให้สองเที่ยวดอกแดงข้ามกับนี้ ที่ตามมาด้วยศรัทธาของแม่ออก
มีฮอต ที่นี่ดูล่วง <laughs> เอ
สาธุอยู่ดีแห้งเด้อ
อ เออ
ลูกเด้อ
ได้ละ เพิ่นมาแล้วบ่
กันอาจารย์ออกมานี่มีเฮฮาตลกตัวไหน เออเพราะว่าเสียงดังในข้อเหี่ย
ตอนนี้กำลังสิขึ้นไป ไหว้พญากุมทะอยู่สันเทิง คนก็หลาย
โอ้บันม่วงเนาะ
ใช่แล้วเพิ่นมาต้องหัน เออลงมาจังจังใส่บาตรลงมาจังใส่ ไปไหว้พญากุมทะก่อน
ไม่โดด อาทิตย์ตามมาด่วนเลยออก
<laughs> ขนาดว่าสิบห้าเลยนี่ เนาะ
ที่ออกน้อยน้อย ใหญ่ๆมาหาว่าหน่อยอยู่
ไอ้ยังขายหวยบ่ ขายเลย <laughs> เออ
มามาแตกแล้ว มามามาเดี๋ยวมาลูกแม่มีรอยยิ้มดีใจเลยเออ กัน อะไรกันว่า
เออฮ้อนแห้งบ่ ฮ้อนแห้งบ่
จากกันรับคะแนนนะครับออกรู้ว่าเป็นรับกับมีรอยยิ้มอาจารย์
เออ เออลู่ล่วงเออ เออคักคักคัก
เออสงกรานต์ห่วยเพราะมันหอดปีใหม่ ว่าจะหอดปีใหม่ว่าสงกรานต์อ้าวพวกคน
นี่ทูบก็มี แต่เพิ่นคือมาสาแท้ เออ เออ เห็นบ่เห็นสวนบ่ ไป โอ้ ควันถูก อ่ะ เออ เออ ยัง
เนาะสาวพันกีบเอายับกามายับกามาลูกเด็กตาน้อยเออมาผูกแขนผูกแขนมาปาดผูกแขนกันเนี่ยบ่ได้ได้ปีหน้าบ่ได้จึงสิได้รับบัดนี้ เออ ไม่น้อยเบิดได้ไหนนอกคายนี่ลงมาเนี่ย เออเอามาบ้านมาแขนมา
กำลังขึ้นมา
เออเอาบุญเอากุศลเรื่องนี้มีรอยยิ้มเนี่ยดีใจเนาะเออจ้าไม่ออกชื่อไปไหน
อยากมืดแน่เด้อ
ไม่ออกแล้วเนาะมันไปเอิ่นแม่อยู่ที่
โอ้มีไฟบ่เนี่ยระมัดระวัง
เออหาสิบพันเนาะบ้าน บ้านได้ดิ เออบ้านม่วงปทุมพรเนาะสาธุเอาจับกามาเออตอนนี้จะเอิ่นแม่ตอนนี้ เออไม่ออกยังชื่อยังนี่ เออ เอาปรารถนาอยู่เพื่อป้าอาจารย์
อ่ะ มาแล้วบัดนี้
วันนี้มันได้ตู้คุณวะเอาไม่ออกชื่อจังไหน นะ มอด มอดสั่นๆเนาะมอดก็มอดไปไปผูกแขนเออพูดพูดไปทางพุ่นเออไปทางพุ่นแน่ทั้งเรื่องพุ่นนั่งรอดหาอยู่พุ่นทุกคนเพิ่นก็ได้เออจังหน่อยเพิ่นเคยเพิ่นลูกยางนี้ไปให้เลยหน่อยสมัยนี้ตาหน่อยบาดเปื่อย
ควันธูป
พ่อออกชื่อจังได๋
เออ ควันธูป
ฮะ สีสุขเนาะสุขเจริญบ้านไหน
ขนาดเด้ เด้
บ้านตะพีเนาะสาธุบูรณาสาวพันอีกเนาะสาธุเนาะเอาไม่ออกจังได๋ยัง ไม่ออกอ้อยโอ้อ้อยน้ำน้ำอ้อยนี่บ่โอ้ยวากีแล้วน้ำอ้อย
ฮอดแล้วเด้พญา
เออเอาละพดบาทเด้อใส่บาทน้ำแดงเด้อเออบ่เอาเข่าเด้อเออกันบ่มอสิแจกจึงเอาไปหู
พญากุมทะลังไดแหนแห่มาบูชาขอพร
เออบ่เรื่องนี้ถ้าใครการเป็นสมอนหัวเจอหัวเกินมาเลย
ในเนื่องวันมาฆบูชาเดือนสามเพ็งทุกๆปี เออ
เออบุญออกมาเด้อพะเด้อบุญออกมาเด้อสิบอกให้ท่าน
เออเออเออเพิ่งไปนะเออเออ
ไม่ออกชื่อจังได๋ดิ ไม่ออกซาเนาะวันวัดไส้เนาะ แล้วก็ติดตามมาเดี๋ยวไม่ออก ไม่ออกซุกโอซากับซุกแสดงว่าเอื้อน้องกัน เออเอาซิดน้ำมุนแต่พอดีมันเอออาจารย์ใหญ่บุญมีให้ไปออกมาสิทธิ์น้ำมุนฟังอยู่ข้างนอกคุณมาถือเออให้ไม่ออกมาหับน้ำมุนให้ครูบาสิทธิ์ไถ่จังถือ เออจังสั่นเด้อว่าให้ไม่ออกมาสิทธิ์น้ำมุนว่าเบิร์ดในอันไหน เออเอาขอบขอบใจเนาะขอบคุณขอบคุณน้ำเนาะนะเปิด
เออเบิ่งว่าถ่ายรูปบ่ ห้ามผ่านเลยเบิ่ง
เอ่อคณะสัทธาบ้านม่วงเมืองปทุมพรนะคะคณะสัทธาบ้านปักไส้บ้านอาจารย์ใหญ่เพชรสมรสิขึ้นเทิงบ่อย่าสิลืมของเด้อเออถือเอาไปเอามวนใดว่าใช่เออหาสิบพันกีบนะสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเอายับกลับมายับกลับมา เออเข้ามาไกลๆพี่น้อง
<laughs>
เออก็แน่บอกหินเสื่องเนี่ยโอ้ยบ่หาข้านดอกยางมาโดด อ่าผูกแขนบ่เอาผูกแขนกับผูกแขน
อ่า
เนาะ เรื่องพระพุทธทานเออสมเด็จพุทธการนักปูฮาซาเอออาจารย์เอกบุญมีปัญญาซาสร้างสมเด็จโอซาบุญมี
โอ้เครื่องขาย เบิ่งดวง
บุญ ไม่ออกชื่อยังไงเนาะ
<laughs>
มาได้วันเนาะมาจากบ้านก็ดี
อืม
เนาะกับขอเนาะอนุโมทนาสามสิบพันกีบเนาะสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ อ่าผูกแขน
โอ้
ไปหากัน
ด้วยด้วยด้วย
ผูกแขนแม่ขาวแล้ว
โอ้
มาแต่เมื่อ
ดี
หายหรอนะ
เอา
ตามมาหน่อย
ไปไต่แม่จนลงมาเอาแห้งไปดีอยู่ไส
วัดก็อ่อนวัดอาจารย์เทศมร สาธุวัดอาจารย์ภูมร มามามา ในในสามสี่องค์นี่ผู้ได้ประกอบตัวน้อยผู้เดียว ว่าผู้ใหญ่ของเราผู้เดียวตัวน้อย ไม่ออกซื้อแล้วเนาะ ไม่ออกใจอ่อนเนาะสาธุสาธุเนาะ ติดตามมาด้วยแม่ ยังห่วง
อ่า สัญญาจะมา
เป็นบุญกุศล อันนี้ก็เป็นเอา ผู้แก่นักการเลย ก็เราเป็นผู้ใหญ่
ก็
เอาซื้อเลย เนาะแม่เนาะสาธุโมทนาสาธุเนาะ ตามมาด้วยไม่ออก ก็ได้เอา
ไปลงบัดนี้ ถ่ายถ่าย ถ่ายคู่ ปีหน้าจะได้มาบ่เนี่ย
ก็ สาธุ เด้อ สู้อาปรารถนา
มันนางงามเลย
เอามาเลยได้เอาที่อยู่ไหน เอาโผล่มามา มาโลดแล้วก็บุญเรากุศลมาเป็นผู้ปรารถนาให้เราบุญในการ ขอมา เอามาโลดเอามาเลยมาดูแลเด็กมาสองสามสี่ห้าเอามาเลย อาจจะพ่อมาเขาเลยเด้อเอาไปติดต่อมา
ขอทานก็ยังมีเด้อ
ทุกดอกของข้าครับก็โตเติมเติมบุญไป
ซ้ำอยู่ประเทศอินเดีย
มีทั้งศรัทธาของแม่ออก
โอ้ถูก
พอไม่ได้ท่อแมวสมกินตอนหยอดมาหาซีปัจจิตาทุอยู่ดีไม่แห้งบุญกับหนักสู้เด้อ อ่าอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งติดตามมาด้วยศรัทธาของพอ พอยังนี่ พอบุญมีหนึ่งแสนกีบนะพ่อเนาะสาธุอยู่ดีไม่แห้งนะพ่อเด้อบุญกับหนักสู้เด้อ อาจะเดินพอดเข้ามาเลยเข้ามาเลย อ่าผู้ห้ามก็ห้ามผู้เก็บก็เก็บผู้ต่อยอดก็ต่อยอด อ่าเข้ามาไม่ออกเข้ามา อ่าติดตามมาด้วยศรัทธาของแม่ แม่ออกเขามาแต่บ้านทาฮีนเนาะแม่เนาะ โอรักเจ็ดปากเซ่เนาะต่อยอดมาหนึ่งแสนกีบสาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อติดตามมาด้วยศรัทธา ของแม่ แม่แก่เนาะเด้อ ติดตามมาด้วยศรัทธาของแม่ออก
โอ้โคมโคมหน่วยใหญ่เนาะโคมหน่วยใหญ่โอ้ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ใส่ใส่ใส่สิรุดแล้วนะใส่สิรุดนะ <laughs> คนก็เริ่มเมื่อแน่ละตอนนี้ <laughs> โอ้
อ่าตามมาด้วยอ่าไม่ออกเออไม่ออกคือจะได้เลยไม่ออก
ใส่สักที
ไม่ออกทุดีเนาะอ่าคือว่า
มันถูกบ่ ท่านมาอยู่
เป็นปัจจุบันใจทราบพันกีบอาสาธุอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อไม่ออกทุดีเด้อ
โอ้
ถือกันที่ไรที่สองเชียงใหม่เด้อกันที่สองเด้อกันเอ่อกันที่สองเชียงใหม่เออกันที่สองเนี่ยเชียงใหม่กันที่สองกันไม่ออกเนี่ยนะ
เอาโปรโมทนาท้ายสุดสุดท้ายแล้วเด้อสิได้แลให้ฟังได้บาทนี้เออบ่ได้เรียซื่อๆได้แล้วไว้พรนี่ได้เด้อญาติโยมทั้งหลายเด้อหายากเลยเด้อสิได้พรบาดนี้อ่าบ่คือพอของเราแม่นพรขนาดเด้อันนี้พรครูบาอาจารย์เออพรที่ประกาศพรห้าประการพรสองประการพรสี่ประการแล้วแต่พร
โคตรโคตรคนหลายดีเนาะ ถือถือถือ
บ่มั่วคนนั้นบ่สูแสง แสงจ้า เป็นแบบนี้ ข้อยยังสิย่างนี่กัน ดึงออกว่าจะใส่ไฟ เฮ้ยดึงออกมานะ ว่าจะ เจ้าเลยบ่เห็นน่ะ ของเฮียนเดียวกันแหละเราอยู่คนละ
เอาไปถ่ายรูป วัดพูดใส่เนี่ย วัดใช่ไหม วัด วัด ไป